กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะวันนี้เราอยู่ช่อง techitone อีกแล้วนั่นเองวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดียวเหมือนเดิมครับผม วันนี้เราจะมาเล่น full ทีมชาติไทย ขอไว้เก็บคอนิดนึง เสียงอาจจะไม่ดีต้องใช้โค้ชมากระดาษอีชิแล้วก็ใช้แผนการเล่นที่ อิชิใช้ครับ นี่ประมาณนี้เลย ลองดูกัน กำลังดีแผนนี้ แล้วก็ตัวสำรองครับทีมชาติไทยหมดเลย มา อันนี้แรงนะแพ้เยอะมากไป แรงก็ยิ่งตกๆอยู่ ก็ยังอยากจะเล่นให้โชว์เนาะ ก็เราก็ทำเพื่อผู้ชมได้นะ รอไปพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชมเอาไงรอพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวตัดไปตอนที่เขาไม่ต้องตัดแล้ว จิ๊บจืด เจอกับเราเป็นฝ่ายเย้าครับ ไทยแลนด์ ก็ ดีหน่อยแล้วก็เน็ต ได้ กัปตันเป็น คิงเซฟอ่ะ ธีราทรเป็นกัปตัน เงา พร้อมนะ เอาตามนี้ไปก่อน เราฝั่งนู้นหน่อย โอเค ยาก เป็นแผนอิชิอันนี้คือแผนทางมาสดาอิชิเลยครับ 4-3-2-1 หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับผมแต่อันนี้แผนอิชิจริงๆ โอ เค
Well, what a scene we have here. There's a real expectant buzz in the stadium and the players on the pitch are raring to go
ก็ ทำเสียงย้ายไปครับก็ ผมก็ไม่ได้พากเยอะนะก็
any minute now.
เพราะไม่อยากพากเยอะนะ
Well, it looks like a big game, sounds like a big game.
แหกปากคลิปที่แล้วมาเยอะครับ
Everyone involved is absolutely up for it.
คลิปที่ แล้ว แหกปากมาเยอะเสียงก็หายๆนิดนึง ก็อาจจะตั้งใจเล่นนะ
There's the whistle, and here we go.
ฟังเสียงภาคอังกฤษกันไป
Jim, which player is best equipped for this game?
คือทำอะไรไม่ได้เลยว่าเน้นเคาะบอล
Yeah, Kylian Mbappe. There's nothing more frightening for a defender when he's running at you at full speed. He gets into his stride so quickly and seems to just glide across the turf. But when the goal's in front of him, he's also got that cool head that's...
Super save โอ้โหปฏิวัติ
Second reaction.
super save ครับ
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
ตัวนี้ผมก็ใช้ปฏิวัติ เล่นใน rank นะคือโหดนะปฏิวัติ ตัวนี้คือโหดกับทุกตัว โหดสองตัวเลย
Lyon with their first corner, the first in the game for either side, actually.
And that should get the job done. And now a sudden chance to counter. It's a great gallop down the right-hand side. Oh, that's fabulous.
อิชิอิเขาจะชอบเล่นออกข้างแล้วก็เปิดบอลเข้าไปข้างในอย่างนี้ครับตลอดเท่าที่ผมเห็นนะ เขาบอลกันตรงกลางหรือไม่ก็ข้างหลังอ่ะแล้ว เปิดบอลผมก็พยายามจะเล่นตามนั้นนะ พยายามจะไม่แทงแล้วกัน
Last-ditch defending,
พยายามจะเล่นตามแผนของอิชิอิครับ หรือว่าอำลา
Lyon have the chance to go the other way.
แกด้วยครับเซนเซ ก็จะชนะหรือเปล่าถ้าชนะนี่ลุงอีภูมิใจเลยอิชิอิภูมิใจเลย เอออิชิอิเห็นคลิปนี้ภูมิใจเลย
Slightly undercooked that one.
Well, I think the opposition saw that pass coming a mile off, and it wasn't the best decision.
แรงก็ยิ่ง ตกๆอยู่ ไอเราก็ หาคอนเทนต์ด้วยเนาะ
Just too much on that. Thailand so far providing no real test at all for the goalkeeper.
อู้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  ก็ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับผม
That is a brilliant interception.
ปกคลิปผมก็ขอเหมือนเดิมนะ ก็ขอเป็นขาวดำเหมือนเดิมแล้วก็ขอไว้ทุกคนด้วย
Nicely intercepted.
แต่ก็ขอเป็นขาวดำเหมือนเดิมนะครับผม
Trying to orchestrate a breakaway here by the looks of it.
เพราะว่าเป็นการไว้อะไร
Well, I would say that this is probably the easiest way to play the game because you try and absorb in numbers
ก็ถ้าเกิดถึง 50 คนผมก็จะไลฟ์สดได้ นะ
and then you look to hit it with a long ball quickly on the counter attack to
ก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดคุยกันได้ครับ
Just looking for that one telling
ก็อย่าลืมกดให้ถึง 50 คน ถ้า 50 คนได้เราจะไปเรื่อยๆครับ100 คนอะไรเงี้ย
And it's De Jong.
จนกว่าจะถึง 1,000 คน
Mbappe.
แล้วผมจะได้มีรายได้
Ball here.
แล้ว พอผมเอาไปเติม ผมเอาไปเติม Robux ใช่ไหม
And he's managed to get rid.
ผมเอามาแจกทุกคน สุปนัทสุปนัท มา
Well, that's really good play on the right.
สุปนัทมา
He's driving forward.
เช็คไลน์เช็คไลน์อือหือ ไม่ถึงจะเช็คไลน์ดี
With the rangefinder there and evident annoyance.
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
สุปนัทมาแล้ว เปิดตามแผนครับ
Fired deep towards the back post. Cannavaro.
ตามแผนไม่ควรจะใช้สุภชัยนะ
That's a little off target.
อือหือ คือตามแผนไม่ควรจะใช้สุภชัยควรจะใช้ทีรอสิน
So we go in at half time with both defences still yet to be breached.
เพราะฉะนั้นเอามาเลย เพราะแผนอิชิอิคือเขาเปิด
They rather cancel each other out in the first period.
นี่เราเน้น เขาบอล
Let us see what the second half brings.
คือแผน อิชิเขาเปิด
Quick reminder today, please have your entry
So your views on the first half?
Well, it's been nothing but frustration, really, Peter.
tickets at hand as it's time to announce
เองก็เป็นคน
I think the team as a whole has to take more risks, but they really need to up their quality too.
เขา
Still waiting for this to take off. It's goalless at half time.
ตัวนั้นก็เล่นไม่เต็มนี่หว่า แต่คนสักได้ ฝั่งซ้ายนี่แหละ ฝั่งซ้ายไม่มีใครเล่นได้ โบ๊ทเล่นไม่ได้ อู้ศาสลักเล่นได้นี่หว่า แล้วทำไมเกมมันบั๊กตลอดเลยวะ โอเค มา ตามนั้นครับ หวังว่าจะแก้เกมให้ดีขึ้นนะ เราต้องขึ้นนำก่อนแล้วสู้ได้
Whistle goes, and we start the second half.
โดนขย่มแน่
Both sides defensively robust up to now.
อาจจะ เงียบครับอาจจะเงียบฟังเสียงพากย์กันไป
Maldini calmly anticipates. De Jong is the team's great visionary. This looks promising. Face to face with the keeper.
โอ้ยฟาวด้วย โอเค
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
เฮ้ย เอาบอลอะไรของมันวะนะ
Can he get on the end of this?
เปิ ดมาเลย
And he cuts out the supply.
สารัตสารัตตรง กลาง
Looking for the run.
เล่นแล้วธีรศิลป์
Welcomes it in. It's an inviting looking ball, that. Oh, that's a key interception. Oh, good looking ball. Lyon appear to be happy to let their front players stay up front all the time.
ตัวแรกมาไหม ธีร ศิลป์ ไม่เป็นไร
Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for the counter-attack.
เบิ้ล ชนะ
It's plain and simple.
ยก
Lyon have really been terrific at snuffing out the threat. Now for something different.
Very few chance. Oh, terrible pass.
นั่นไง
He's beaten the last man.
โอเคไม่ฟาว ปัดบอลนะ เห็นนะ ปัดบอลนะ
Oh, good determined running there, but one back by the defence.
อุ้ยยังไม่ เห็น สลักมาแล้ว
It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for support.
Thailand do have options available on the bench if they want to go that way.
ยื้อ ดีนะ ยื้อดียื้อดี อีรอบนี้ผมยื้อว่ะ เปิด ไป
Lyon have it back and can go again. It's a good run down the right. Oh, well played, well sorted out.
เป็นอิชิอิไม่ ชอบเลย แต่ว่า มันก็ชอบตรงเกมรับนะ
Good running, strong and purposeful.
เอาดูดอู้หูแตกเกินตัว
Mbappe
เฮ้ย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 
now he's got space here.
ดูวัด เฮ้ยผมก็ช่วยเยอะ
And into the grateful arms of the keeper.
นะ
Don't you just love the level of intensity here?
เคาะดีกว่า
Neither is prepared to back down, and to be honest, that's how it should be.
This is it then, now or never.
ธีรศิลป์ยิง อื้อหือโอกาสยิงแรก
Oh, what has happened here?
เปิด เข้ามาชนา ธิปอื้อหือ
Delivered in. James tries to clear.
อ่ะเก็บได้แถวสอง ถือว่าดีแตะหนึ่งทีธีรทร
Well, the crowd's impatience is an indicator that they haven't quite given up on a goal just yet.
อิมบาเป้ ยกมา นั่นไงฟ้าผม ว่าแล้ว ใบเหลืองไปสิ
Well, that's a booking. Always looked it.
ธีรทรโดนตักเตือนเลย อื้อหือ
Substitution in progress.
ไม่น่า ไม่น่าไปทีแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว
And it's Kökçü.
ฝั่งเราอีกนิดเดียวเท่านั้น
That's a delicate pass.
ต้องยื้อให้ได้
And he's there to clear it.
ไป ไป โต
I think we might be done here, Peter. I don't see there being enough time for them to try again.
อู้ ดีสวย ไปต่อเจริญศักดิ์
Can he latch on to this?
เปิด มาธีรศิลป์
There will be 1 minute added
โขกอื้อ
So
time.
หือ
a reprieve for the time being.
อ้าวในเมื่อเกมมันมาขนาดนี้แล้วก็
Oh, this is a Hollywood or bust corner.
ซะหน่อยเอาซะ หน่อยซะหน่อย
The final whistle is up next.
รอปฏิวัติอยู่ครับ รอปฏิวัติ พี่ไม้เรามาแล้ว พี่ไม้เรามาแล้วไม่ได้การละ ต้องเปิดละ อือหือ
Thailand given another corner.
Well, they've got to get everyone forward and maybe even the keeper.
พลาดไหม
They've played it short. Chanatip.
ปฏิวัติ ยิง
Chanatip with the cross.
ปฏิวัติชิบหาย โอเค
And that's it.
โอ้ 0-0ครับ สวย
So a tough one to gauge. Defensive dominance combined with wastefulness in attack.
สวยเลย สวยเลย ทีมเราไม่ได้เก่งนะ คือสวยเลย
And the outcome inevitable.
ไม่น่าเชื่อทีมเรามีโอกาส ยิง
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
Well, a decent draw, Peter, with a
เอว
Everybody, and please join me in wishing a
good mix of action and
เจอ
happy
plenty of talking
ฝั่งนี้
wedding anniversary for one of our fan club members.
points, and it ended with the right result, in my opinion.
ผมว่าถ้าเจอทีมหลักผมไปแล้วเรียบร้อย เจออย่างเงี้ย เจอของหมูครับ เจอหมู หมูหมากาไก่ one two three go อ่ะ อีกตาหนึ่งครับ แล้วก็จะจบคลิปนะครับผม นอนไม่หลับก็เลยมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับผม นี่ตอนนี้เป็นเวลาตี 2:55นะครับผม เกือบตี 3แล้ว ผมก็มาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูนะ บอกเลย ผู้ชมต้องรักตายอ่ะ โอ้โห 50 คนนะ 50 คนอย่าลืม ทำไมได้ไปใส่ชุดสงกรานต์ มันก็ได้นะ สงกรานต์ก็เป็นของไทย อ๋อบาซ่ามีทั้งสีแดงสีน้ำเงิน ไม่เป็นไรสงกรานต์ก็เป็นของไทย เอ้ยเอาบูทดีกว่า ลอง ลองแผนใหม่ดู ธีรศักดิ์ อันนั้นธีรศักดิ์ ชูติลง มา จะโดนเกมรับได้แบบ ที่รัก ตั้งรับก็ไม่ได้ คารามี่ อยากดูบอสเล่นว่ะ เอ้า เราลืมดูฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวค่อยให้ดูครึ่งหลัง คือแผนนี้มันไม่มีอะไรจริงแผนนี้มันแบบ มันต้องได้ตัวที่ speed กว่านี้โหม่งดีกว่านี้ มันถึงจะดีกว่านี้ คือแผนนี้คือตอนนี้ก็ดีแล้ว แต่ว่ามันยังดีไม่สุด
Oh, what a sight this is. The colour, the choreography, the camaraderie.
ไม่เป็นไรชุดของเขา
The fans have pulled out all the stops to make this a monumental occasion.
คือชุดใหม่เราก็ใส่ ไป มาคาทาถาอิจิแล้วสู้ด้วย
Well, the pre-match build-up has been fantastic. Now, the game itself.
มา เกมเริ่ม
There's the whistle, and here we go.
นักเตะคือยืนต่ำกัน
When you think great defenders, you've got to think Cannavaro.
ตามแผนนะ
Yeah, well, they don't come much better or bigger in stature.
รอสวนธีรศิลป์ ธีรศิลป์
His qualities are obvious, but his winning mentality and
ใจติด แล้ว เพสซิ่งดีนะ
cool temperament are all part of a first-class package.
It's everything you want. Great vision.
โอ้โห
Well, that's beautifully weighted.
ให้ใครวิ่งวะน่ะ โอ้โห อยู่ ใกล้สุดเลยอ่ะ
That's the keeper's ball.
อู้วิกตอร์บาเล ล่า
And no, that is pretty much the end of that.
โอ้โหผมจะบอกให้วิกตอร์บาเลล่านะที่ผมเจอนะ ผมไม่เคยยิงมันเข้าอะคือไม่เคยยิงมันเข้าแบบเยอะๆอะเอ้า
Oh, no question that's a foul.
โอ้อะไรแค่โบ๊ทเอง แค่โบ๊ททำสิ่งต้องเป็นเหลืองเลยเห
Well, it's not taken him long, and that's going to be a booking.
รอน้อง แค่โบ๊ททำสิ่งเองโหไม่รู้จักละ รู้จักน้องผมน้อยไปซะแล้วสารัต แต่งสวยไหมไม่สวย
Can he get it through?
อู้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 
Rivaldo. Oh, he's found support out wide.
อู้อู้อู้ ผมว่าไม่ได้แล้ว
He's found a way through.
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Plenty of appeals, but the referee is not interested.
นั่นแหละ จ่ายมาสวย นั่นแหละ นั่นแหละครับ
Short changes him with that pass.
นั่นแหละ เซรินโช ไม่ทัน
Oh, that's a key interception.
สวย สวยไหมไม่สวย ตัดมาชาวี
Can he get on the end of this?
ออสมันเดเบเล่ออสมันเดเบเล่ เกือบเกือบ
Well, caution is dominating proceedings.
นิโก้ นิโก้
This isn't meeting expectations.
จ่ายมาสลักพลิกหลอกหลอกแล้ว ลูกนี้
Excellent challenge there, uncompromising.
สวย ก็ยังดูเล่นกับบาร์ซ่าได้ตึงมือมากนะตอนนี้ ตึงตึงจริงตึงจริงแล้วเนี่ยอ่ะเก็บตัวเอ้ยอ่ะพอดีเลย ดูทีมฝั่งนู้นครับ โอ้โหใครจะสู้ได้วะผมถามหน่อย ผมถามหน่อยดูแต่ละคนซัวเรสเมสซี่ ถ้าเอาตัวเต็มลงนี่ผมตาย อันนี้ไม่ใช่ตัวเต็ม เปลี่ยนแล้ว เขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มสู้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนบ้างละ เอาเท่มา เจริญศักดิ์ ไวกว่า ไวกว่า พอๆ กันไป แล้วก็เปลี่ยนเหมือนกัน เพราะสามคนไม่ได้เล่นตำแหน่ง ตำแหน่งผิดตำแหน่ง
Number 2.
นั่นไง ลืมกดเฟก โอ้ ไป เอ้ย เจ้าโบ๊ทมา มาว่ะ โบ๊ทน้องรัก โบ๊ทน้องรัก ชาย มาให้พี่มุ้ยสังหาร อื้อหือ ค่ะ เกือบ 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 รักโตวัดไปให้ใครก่อน โอ้โห รักโตวัดทิ้งเลย อู้ โบ๊ทน้องรัก จ่ายโคตรสวย โบ๊ทน้องรักจ่ายสวยจัด โอ้ โบ๊ทน้องรัก รักเลยอะ รักเลย โบ๊ทน้องรักมาแล้ว โบ๊ทน้องรัก โบ๊ทน้องรัก ง้าง ง้าง ง้างมาจากไหน เปิด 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 โค้ก อื้อหือ
Oh, should really have made more of that.
Yeah, it's very well timed. A delivery like that with the right amount of pace and whip can be a nightmare to defend against.
ไม่รู้คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไหม
Probing pass.
เจอโบ๊ทน้องรักเข้าไปเป็นไง
Well, the run has been sold a little bit short
โอ้ ฝั่งนู้นเจอโบ๊ทน้องรักเข้าไปไม่ไหว
The final ball was very poor.
นี่ นี่
Can, of course, make a change whenever they choose.
เอาสิ โบ๊ทน้องรักผมทำทางแล้ว ไป นิโก้เปิดเลย นิโก้ครอส เขาเอากองหลังตัวสูง
A reprieve for the time being.
อยู่เย็น สารัต
Now it's Rivaldo. Aimed beyond the defence. And he welcomes it in.
ยอมไหม ไม่ไหว
Goal! Barcelona!
1-0 ไม่ไหว ไม่ไหว
First blood drawn. They forced the error and extracted the maximum punishment.
Well, a little more decisiveness on the ball, and that probably wouldn't have happened, but still, it was very well played. Great pressure to force the error.
ดีโก้
Barcelona are in front now, the game's only goal.
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
Sharp little ball here. And he's there to retrieve it.
There will be 1 minute added time.
Passing is crisp and sharp.
โอ้โห
And it's half time. Been no shortage of industry or intent thus far. A little inspiration and inventiveness perhaps the only things lacking.
Well, obviously things are not good, Peter. It seems the team were just a bit too busy playing within themselves, too tentative. They have to improve and make it fast.
In the area.
มาเทียสิน
And the second half gets underway.
Thailand really need to bring up their intensity and rhythm a notch or two, Peter.
เจริญศักดิ์ไป ไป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 
Just looked a step too slow on everything.
ไม่ ฟาวด้วยฟรีคิก เว้ย คานาวาโร่มี ฟาวแต่ลูกา
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
จะรั่ว
It's just a stern lecture.
เห็นไหมเห็น เหมือนกันนะ
Probably be looking to play it square from here.
ว่าคิงเซฟโล่ง
Well, there's lots of movement in the box for them to pick out.
คิงเซฟโล่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิงเซฟโล่งใจเหี้ยละ
Rivaldo, very much a man of this moment.
ขออภัยครับ ขออภัย โอ้คิงเซฟโล่งๆมันจ่าย อย่างนี้
Now, can they get him away?
เฮ้ยใครรู้ทริค บอกผมหน่อยสิ
Cracking ball. That's very disappointing, it has to be said.
ขอร้อง คิงเซฟโคตรโล่ง ใครรู้ทริคบอกผมหน่อย
And he's there to belt it away.
ว่ามันเล่นยังไง โอ้ไม่ไหวว่ะใครรู้ทริคบอกผมหน่อยเมื่อกี้คิงเซฟจังหวะนั้นมีโอกาสลุ้นลุ้นได้เต็มๆอ่ะ
Tries to play it through. Oh, that's well spotted.
อยู่เย็นต่อมา
And that has left him in a heap.
ตัน อุ้ย
Baresi is the guilty party there.
โอ้สา รัต ไปเหลือเยอะ
And he has shown him a yellow card.
เฮ้ย ขยันทำฟาวกันวะโอ้ฝั่งนู้นขยันมากฟาวยังบ่อยแสดงว่าเขาสู้เราไม่ได้อะเนี่ยเขาก็เลยฟาว
Looks to the other side. Barcelona appear to be happy to let their front players stay up front all the time.
ใคร มาแล้วพี่อุ้ม พี่ผม
Well, it's signalling to the opposition that they're setting
ตักมา สลักยิง
Big chance! It's there!
มาสิ
They have done it!
มาสิเจอไทย แลนด์ไงล่ะ
They have their equaliser!
สลัก ครับ
Well, I always thought they had it in them, Peter.
มาสิไทยแลนด์อะ
They upped the quality as needed, and once they got going, they were awfully hard to stop.
รู้จักว่า ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทย แลนด์ เสมอครับเสมอ
Not so much sophistication as doggedness and sheer bloody-mindedness.
เอาละฝั่งนู้นตึง ตึงแล้ว เฮ้ยเขาเคาะกันแล้ว
Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything.
อันแน่ อันแน่ อันแน่ยังติดอันแน่มาแล้วอันแน่
Thailand grab the equaliser and we're all square.
อันแน่ อันแน่ อันแน่
Well, this is to be expected, Peter, when you've got two strong teams of fairly equal standing.
อันแน่ มันก็มา เรื่อยๆนะจริงๆ
The outcome should all come down to finishing.
เราเล่นแบบยังไงก็ได้
Number 15,
ฝั่งนู้นเขาจะเสียแรงเปล่าๆดิ
coming on the field
Oh, that's fabulous.
เพราะทีมชาติไทย
Number 10,
ธีรศิลป์เข้าหัวไหม
Cross goes in there. Cannavaro attempts a clearance.
สวยแล้วจังหวะนี้นั่นแหละมันจะโดนก็เพราะอย่างนี้นั่นแหละเกือบ
That pass isn't the best.
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
Thailand perhaps contemplating their next change here.
ตวัด สวยไหม ไม่ถึงพี่ เท่
And that is out of play.
โอ้ลำบากแล้ว มาโบต้องล็อกนะไปเปิ ด
Here comes the cross.
โค้ง โค้งโค้ง
It's really well cleared.
เกือบ ได้สลักเก็บ
Messi.
บอลอยู่ข้างหน้าธีร ศิลป์ธีรศิลป์
Oh, just shoots! It's loose and it's come back out to him.
เลยล่ะ ยิงบอล เสาโบ๊ทโบ๊ทน้องรักอู้หูยังยิงไม่ได้
Knocks it into space.
แล้วกลายว่าสวนมายาวๆ
And there's green grass ahead of him.
กลายว่าอย่างนั้น นะครับจ่ายโอเค
And he's looking at the referee, but the referee is shaking his head.
เกือบไป เกือบเกือบเกือบ เกือบ แต่เราวิ่งมาสู้
He's got away.
วิ่งคู่ เอายังไง เอายังไง
Deserved a better ball there.
วิ่งมาคู่อะ
He's right to be disappointed.
แต่จังหวะนิ่งๆเซฟได้
That's just playing it safe and simple.
ถือว่าสุดยอด
That's good running with
ต้องเจาะด้วยกันยิงไกล
And that's a real chance missed.
วาเลล่า
It's a very watchable game, isn't it?
โหดนะ โหดนะตัวนี้โหด
Any goal from here could well be the winner.
เขาโหม่งได้
Dembele. Great ball, and he's in here.
โอ้โห ใจย้อนหลัง อื้อหือเสาเหมือนกัน
Off the post.
ไปบีบ
Barcelona really can't be faulted for their attitude, and if they go on to win this, it'll be fully deserved.
ไปเร็ว เร็ว ใช้ได้
That is good pressure, just hounded him off it.
I think we might be done here, Peter. I don't see there being enough time for them to try again.
เราต้องอัดครับ เพราะว่าเราเอาไม่อยู่แน่
Messi.
ปล่อยคืนไหลต่อไปไม่ไหว
Pass, but can he get
โอ้ย
That's incredible!
โอ้โห
Late in the day, this could well be it! Wonderfully smooth, smart and slick.
จริงๆครับ
It's the stuff you work on the training ground time and time again.
ไม่ไหวยังไงจังหวะนี้เรา
And it came off.
Barcelona
น่าจะหมดแล้วแหละ ยังไม่หมดนะ เฮ้ย
Moments now, Peter.
บอลมันไซด์อะ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
โอ้ อะไรเนี่ยอาจารย์ โอเคครับ จบคลิปแบบนี้
One of those games that many would have felt no one deserved to lose, but
ถือว่าผลงานเราใช้ได้นะเพราะว่าทีมเราไม่ได้ดี กว่าเขาเลย
sentiment counts for nothing here, and at the margins, it was decided.
โอ้ สลักเล่นดีจริงๆ
Those of you making their way
บ๊ายบาย เจอกัน
What are you thinking?
Today, please watch the screen.
Look, Peter,